สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ตอนนี้สินค้าถึงมือเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับ ลองเปิดกล่องดูครับว่าสินค้าครบไหม ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกเล่าวิธีการรับประทานสมุนไพรที่เพื่อนๆได้ไป ให้เหมาะสมกับอาการโรคภัยไข้เจ็บที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่ และนี่คือข้อมูลสมุนไพรที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาโรคที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่อย่างเต็ม steam หรือเต็มรูปแบบเลยนะฮะ ซึ่งผมขอนิดนึงนะเพื่อนๆควรที่จะรับประทานอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเดือนเพื่อพิสูจน์ครับว่าวิธีการนี้เนี่ยได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ พิสูจน์ทราบไปเลยติดต่อกันอย่างน้อยหนึ่งเดือน เอาละตัวแรกตัวชูโรงเลยนะครับ นั่นคือยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง เจ้าสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเป็นยาน้ำให้ทานวันละสองครั้งต่อวันก็คือเช้ากับก่อนนอน อันนี้คือช่วง ห้าถึงเจ็ด วันแรกนะครับ กินตอนช่วงท้องว่างก่อนอาหาร ถ้าเกิดว่ากินและเสียดท้องให้กินหลังอาหารแทนก็ได้ แต่ช่วงก่อนอาหารคือดีที่สุดนะครับ วิธีการรับประทานช่วง ห้าถึงเจ็ด วันแรกเนี่ยให้กินเพียงแค่ ห้าซีซีครับ ห้าซีซีก็คือแก้วเป๊กกับจะมีอยู่ขีดหนึ่งอ่ะขีด ห้าซีซีผสมน้ำร้อนนะฮะให้เต็มแก้ว ผสมน้ำร้อนนะไม่ใช่น้ำอุ่น ผสมน้ำร้อนแล้วปล่อยให้มันเย็น แล้วก็กระดกกินเข้าไปครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะกินน้ำตามให้กินด้วยน้ำอุ่นสักหนึ่งแก้วเป๊กก็พอ อย่ากินเยอะ แล้วก็อย่ากินน้ำเย็นตาม อย่ากินของแสลงตาม ซึ่งของแสลงก็เป็นประมาณนี้ที่ผมโชว์ในภาพเลยนะฮะ ช่วงเจ็ดวันแรกเนี่ยอาจจะมีภาวะกระทุ้งพิษได้ครับ มันคือช่วงของการขับล้างสารพิษ ขับของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายมันเริ่มมีแรงที่จะผลักของเสียออกไป ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีการตุ๊บตุ๊บหัวแสดงว่ามีการไหลเวียนของเลือดได้ดีมากขึ้น อาจมีผดมีผื่นขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีการสะสมสารเคมีอยู่ในร่างกายมากกว่าปกติ อย่างเช่นกินยาหมออยู่เป็นประจำนานๆเลยนะ อาจจะมีการถ่ายที่มีกลิ่นมีสีแปลกๆ อันนี้แหละคือตามหลักการเลยครับ ให้รับประทานต่อเนื่องต่อไปครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน อาการมันก็จะดีขึ้น อันนี้ไม่ใช่ภาวะเอฟเฟกต์หรือแพ้ยานะ แต่มันคือภาวะกระทุ้งพิษ ภาวะที่ร่างกายเนี่ยมีกำลังในการขับของเสียออกจากร่างกายก่อนที่เราจะเข้าสู่ภาวะฟื้นฟูตัวเอง พอพ้นจาก เจ็ด วันแล้วเนี่ย ทีนี้เพื่อนๆกินแบบฟรีสไตล์ได้เลยนะครับ ก็คือจะกินแบบไม่ผสมน้ำร้อนก็ได้ ห้าซีซี ไปก่อน ถ้าเกิดใครกินเพื่อบำรุงร่างกายก็เช้ากับก่อนนอนสองมื้อ ถ้าเกิดใครมีอาการป่วยก็แบ่งทานเป็นเช้ากลางวันแล้วก็ก่อนนอน แต่ถ้าเกิดใครป่วยหนักนะฮะ ทานสี่ครั้งต่อวัน ก็คือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน เริ่มที่ ห้าซีซี ก่อน พอพ้นเจ็ดวันค่อยๆเพิ่มคราวละ ห้าซีซี จาก ห้า เป็น สิบ เป็น สิบห้า เป็น ยี่สิบ จบเพียงแค่ ยี่สิบ ก็พอครับ อย่ากินเยอะกว่านี้ ในแต่ละมื้อนะฮะ อย่ากินมากกว่า ยี่สิบ ซีซี เพราะมันจะเปลือง เราเน้นที่กินน้อยๆ แต่บ่อย ดีกว่ากินมากๆ แต่ไม่ต่อเนื่อง นะครับของแสลงถ้าเกิดใครกินยาหมออยู่แล้วไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับขอเพียงให้มันห่างจากยาหมอเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็พออันนี้คือภาพของแสลงนะครับที่อย่าเพิ่งกินตามภายในสามสิบนาทีนับตั้งแต่กินยาเข้าไปถ้าเกิดว่าพ้นสามสิบนาทีแล้วเราก็สามารถกินได้ตามปกติครับยงหมิงเนี่ยเป็นโหย่งเหิงอัดเม็ดนั่นแหละคุณสมบัติสรรพคุณก็จะเหมือนกับโหย่งเหิงเลยการกินโหย่งหมิงหนึ่งเม็ดเทียบเท่ากับการกินโหย่งเหิงหนึ่งแก้วแถมยังมีสมุนไพรอีกหกชนิดที่เข้ามาร่วมอยู่ในแคปซูลนี้นะครับวิธีการรับประทานโหย่งหมิงเนี่ยในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันแรกให้ทานวันละสองเม็ดแต่ไม่ใช่สองเม็ดพร้อมกันนะให้ทานเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดวิธีการรับประทานนะครับพอเพื่อนๆแกะออกมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแคปซูลแบบนี้นะฮะเพื่อนๆก็แกะแคปซูลออกมานะครับแล้วก็ถอดแคปซูลออกอ่าถอดแคปซูลออกเลยครับเราจะไม่กินแบบกลืนแคปซูลเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการดูดซึมถ้าเกิดใครอยากจะรับประทานให้เห็นผลอย่างเห็นได้ชัดนะครับให้ถอดปอกแล้วกรอกใส่ปากครับ กรอกใส่ปากแบบนี้แล้วอมเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยขมหรือเปล่าไม่ขมนะฮะรสชาติเหมือนยาอมมะแว้งอมไว้สักประมาณนาทีถึงสองนาทีหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆกินน้ำอุ่นตามเพื่อล้างปากก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำแบบนี้แล้วแคปซูลนี้อย่าทิ้งนะครับให้กลืนลงไปด้วยตอนช่วงเราล้างปากอะครับให้กลืนลงไปด้วยเพราะแคปซูลนี้เนี่ยมันคือเจลาตินที่ทำมาจากปลามันจะเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายและตัวสีเขียวๆเนี่ยมันคือคลอโรฟิลทิ้งไปก็จะเสียดายให้กินแบบนี้นะครับเช้ากับก่อนนอนในช่วงท้องว่างคือดีที่สุดพอพ้นเจ็ดวันไปแล้วใครที่มีอาการป่วยหนักอาจจะเพิ่มเป็นสามก็คือเช้าเที่ยงแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นของแสลงถ้าเกิดใครกินยาหมออยู่แล้วไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับขอเพียงให้มันห่างจากยาหมอเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็พออันนี้คือภาพของแสลงนะครับที่อย่าเพิ่งกินตามภายในสามสิบนาทีนับตั้งแต่กินยาเข้าไปถ้าเกิดว่าพ้นสามสิบนาทีแล้วเราก็สามารถกินได้ตามปกติครับในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีอาการกระทุ้งพิษนิดหนึ่งนะอันนี้ไม่ใช่อาการแพ้ยาแต่มันเกิดจากที่ร่างกายเนี่ยเริ่มมีพลังในการต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับกำลังจะขับออกมาทั้งขับของเสียขับสารพิษขาดสารตกค้างออกมาครับเราอาจจะพบอาการตึงๆหัวนิดนึงเพราะว่าระบบไหลเวียนของเลือดกำลังไหลเวียนได้ดีเลยถ้าเกิดใครมีสารพิษอยู่ในร่างกายมากๆยกตัวอย่างเช่นกินยาหมอมาแบบเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยเราอาจจะมีผดผื่นได้อาจจะมีการปัสสาวะหรืออุจจาระที่มีกลิ่นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมสีอุจจาระอาจจะแปลกตาจากที่เราเห็นไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นการขับล้างสารพิษของร่างกายตามธรรมชาติเมื่อพ้นภาวะกระทุ้งพิษเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวเบามากขึ้นมันคือการขับล้างสารพิษก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาตินั่นเองตัวต่อมานะฮะน้ำมันงาสกัดเย็นนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะรับประทานก่อนอาหารได้กินควบคู่กับโหย่งเหิงหรือโหย่งหมิงได้เลยนะฮะทานวันละสี่เม็ดครับเช้าสองเม็ด ก่อนนอน สอง เม็ด ตัวต่อมานะครับนั่นคือน้ำหมักกระชายดำ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้ในช่วงเช้ากับก่อนนอนนะฮะ กินตอนช่วงท้องว่างคือดีที่สุด ให้รับประทานมื้อละ ยี่สิบห้า ซีซี ถึง สามสิบ ซีซี และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะกินล้างปากนะฮะ ให้ล้างปากด้วยน้ำอุ่นจะดีที่สุด พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการร้อนเผาๆนิดนึง เพราะว่าระบบทางเดินโลหิตเนี่ยกำลังไหลเวียนได้ดี เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะ รับประทานอย่างต่อเนื่อง และเพื่อนๆจะเห็นผล ตัวต่อมาครับ พีแพร ตัวนี้ให้ทานก่อนอาหารเช้า หนึ่ง เม็ด ก่อนนอนอีก หนึ่ง เม็ด ตัวต่อมาครับ คอล่าพลัส อันนี้เนี่ยให้กินวันละ สอง เม็ดนะครับ พร้อมอาหารมื้อหนัก อย่างเช่นตอนมื้อเช้ากับมื้อเย็น หรืออาจจะเป็นมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นก็ได้ คือกินพร้อมอาหารเลย เพราะว่าในนี้เนี่ยมันจะมีแคลเซียม ซึ่งเจ้าตัวแคลเซียมเนี่ยจะต้องมีตัวนำพาในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ดังนั้นกินพร้อมอาหารจะดีที่สุดนะครับ วันละ สอง เม็ด และนี่แหละครับคือวิธีการรับประทานแบบเบื้องต้น ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็ทักมาคุยกับผมได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะฮะ ใครที่อยากจะได้คำปรึกษาพร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะ support เพื่อนๆฮะ สำหรับใครที่รับประทานแล้วประทับใจรู้สึกอยากจะเฮ้ยทำกิจการนี้ได้ไหม อยากจะขายสินค้าตัวนี้ได้ไหม ผมก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่เสมอนะครับ ตัวผมเองก็จะเป็นที่ปรึกษา ถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกของตัวเองอยู่แล้ว เพื่อนๆเริ่มลงมือทำได้เลยนะฮะ ส่วนเรื่องของรายละเอียดของธุรกิจนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ ทักมาบอกผมว่าเอออยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ผมได้ทำข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับทานต่อเนื่องอย่างน้อยสักเดือนหนึ่ง เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวเองและพิสูจน์ถึงผลลัพธ์ที่เราจะได้จากการทานสมุนไพรและอาหารเสริมของ Join&Coin นะครับ ผมยินดีด้วยนะครับที่เพื่อนๆตัดสินใจใช้สมุนไพรของ Join&Coin เรื่องราวต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของเพื่อนๆนี่แหละ ถ้าใจเราสู้โรคภัยไข้เจ็บที่เพื่อนๆเป็น มันก็มีความหวังที่จะดีขึ้น มันอยู่ที่ใจฮะ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ลุยฮะ